เรามาพักกันที่ The Tryst River Kwai นะคะ เราก็มาพักกันที่กาญจนบุรีนะคะ เรามาพักกันที่ The Tryst River Kwai นะคะ The Tryst River Kwai เนี่ยอยู่ที่แม่น้ำไทรน้อยนะคะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนี่ แล้วก็คือบรรยากาศ รวมๆของ The Tryst นะคะ คือชิลมากๆเลยนะคะ ก็ได้ feel แบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ ที่พักเนี่ยจะอยู่บนแม่น้ำไทรน้อยนะคะ ก็วันนี้น้ำค่อนข้างเชี่ยวเลยนะ แรงมากเลยดูสิ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าห้องพักของเราจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะเราก็อยู่ที่ห้องพักของเรานะคะ เราพักเป็นห้อง River Vibe นะคะ ห้องนี้นะคะจะตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำไทรน้อยเลยนะคะ แล้วก็พอหันหน้าออกไปจากนอกห้องเนี่ยจะเห็นวิวแม่น้ำไทรน้อยเลยนะคะ พอเปิดประตูจากข้างนอกเนี่ยนะคะ เข้ามาจะเจอห้องนอนห้องใหญ่หนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้จะมีโถงที่สูงมากเลยสูงแบบน่าจะสองเมตรได้ปะ เออประมาณสองเมตรเนี่ยนะคะ คือสูงมากเลยเพื่อให้บรรยากาศเอ่อความโอ่โถงของห้องความกว้างนะคะ แล้วพอเข้ามาเนี่ยจะมี amenity ต่างๆของภายในห้องก็จะมีลำโพงบลูทูธนะคะของ Harman นะคะ แล้วก็จะมีเตียงไซส์ king size นะคะ อยู่ตรงนี้เพื่อหันหน้าออกไปทางแม่น้ำไทรน้อยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นสองที่สามารถขึ้นไปนั่งดูดาวด้านบนได้นะคะ เพราะเขาจะมีหน้าต่างช่องเล็กๆไว้ให้นะคะ แล้วก็ห้องนี้สามารถอยู่ได้มากกว่าสี่คนนะคะ เพราะว่าด้านบนก็สามารถปูเป็นที่นอนเสริมได้นะคะ มาดูวิวด้านนอกกันนะคะ มาด้านนอกเนี่ย เอ่อห้องพัก River Vibe เนี่ยนะคะ จะมีสระน้ำเหมือนเป็นพูลวิลล่าริมแม่น้ำไทรน้อยนะคะ นี่เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง สวยมากเลยนะคะ ด้านนอกนี่ เป็นยังไงบ้างคะ นี่คือพูลวิลล่าของเรา เรียกว่าเป็นพูลวิลล่าเลยได้เนอะเนอะเธอเนอะ นี่นะคะ เราก็มาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็วิวแม่น้ำ ไทรน้อยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาพักที่ The Tryst River Kwai นะคะ ก็สามารถจองได้ที่ Facebook นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ห้องนี้ที่เราจองมาเนี่ย River Vibe เนี่ยเราจองมา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อทางโรงแรมได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรากิจกรรมนอกจากที่นี่ที่แบบมีสระว่ายน้ำมีอะไรอย่างนี้แล้วมีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเย็นค่ะ
ส่วนอาหารเย็น
แล้วก็ส่วนอาหารเย็นของที่นี่นะคะ จะมีเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ซึ่งเราก็สั่งเป็นบุฟเฟ่ต์ไปเป็นบาร์บีคิว นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะปิ้งบาร์บีคิวเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ <laughs>
อุ้ยลืมเธอ
ฮะ
ลืมรีวิวห้องน้ำ
อ่ะเออว่ะไปดูไปดูห้องน้ำกันค่ะ
ไปไปดูห้องน้ำไป
มาตามมาตามมา นี่นะคะห้องน้ำของเราใหญ่โอโถงมากบอกเลย ดูดีมาก ดูดีจริงๆนะคะ แล้วก็มีอ่างไว้สำหรับแช่น้ำนะคะนะคะ แล้วก็ที่ shower เนี่ยก็จะเป็นเหมือน rain shower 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 <laughs> นี่นะคะ นี่อ่างมาจากที่พักของเรานี่นี่ก็เป็นที่พักของเรานะคะ ด้านข้างจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลาง ซึ่งสระว่ายน้ำส่วนกลางตรงนี้เนาะอันนี้เขาน่าจะเป็นน้ำจากธรรมชาติจากแม่น้ำไทรน้อยเลยเนาะเธอเนาะ
ไม่ใช่น่าจะ มันคือแม่นะแม่
มัน มันคือเลยใช่ไหม
มันคือ
นี่นะคะ คือแม่
จากแม่น้ำ
แม่น้ำน้ำจากแม่น้ำไทรน้อยเลย ถ้าเกิดใครอยากจะแบบสัมผัสน้ำน้ำน้ำแม่น้ำก็คือมาลง
<laughs>
ลงบ่อ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลอง เดี๋ยวเราจะมาลองว่ายน้ำตรงนี้กันนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ feel แบบ อยู่ใน <laughs> อยู่ในแม่น้ำใช่แม่น้ำแต่ว่าเนี่ยน้ำน้ำนี่นี่คือน้ำจากแม่น้ำจริง
แช่แม่น้ำ
ๆ เลยนะคะเขามีการกรองเศษใบไม้อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะก็ลงได้
แล้วเขามีการกรองน้ำไหม
ไม่มี <laughs> real is real นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแล้วฝั่งตรงข้ามนะคะ เราเห็นเขามีการมาตั้งแคมป์กันด้วยดูดูดูเห็นบ้างเขามาตั้งแคมป์กันก็น่าจะเป็นที่ตั้งแคมป์ของเอ่ออุทยานนะคะ ส่วนตัวที่เราจะบาร์บีคิวกันเนี่ยก็ไปบาร์บีคิวกันด้านบนเด้ออ๋อแล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องพักอีก type หนึ่งของที่นี่นะคะในส่วนฝั่งนั้นฝั่งของเราเนี่ยจะเป็นโซนใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ก็น่าจะสร้างเสร็จเมื่อต้นปีนะคะ ไปดูกัน
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ว่าส่วนกลางด้านบนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยว เราก็มาทานมื้อเย็นกันที่ The Tryst River Kwai นะคะ วิวดีมากเลยนะคะ ก็เป็นวิวแม่น้ำนะคะ แล้วก็ย่างบาร์บีคิวนี่เตาบาร์บีคิวเราอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็พร้อมเซตบาร์บีคิวของเรานะคะ คิดว่าน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ชัวร์นะ <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มย่างกันนะคะเอาละ เห็ดมันลงไปอดกินเลยทำไงอ่ะ เอาอีกแล้วความ
เสียอดแหลก
ใน ทำไงอะ ทำไง
ข้างหลังมีอะไรควันขึ้นไหม
เตา
อะไรไหม
เตาบาร์บีคิวไม่รู้อะไรไหมแต่คือหล่นลงไปนั้นคือ คือมีทั้งแครอทแล้วก็เห็ดก็คือไม่ต้องกิน
อันนี้หลดไปเยอะจนต้องสั่งอะไรนะ
ต้มยำ
ต้มยำเพิ่มนะ
มันหล่นลงไปแทบไม่ได้กินแล้วแหละเหลืออยู่ประมาณสองสามชิ้น นี่คือบาร์บีคิว
อัน อันนี้กินได้ใช่ไหม
กินได้อันนี้กินได้
ไหม้ไหม
ไอ้
อืม
ก็คือให้เขาทำก็อย่างนั้นแหละ
ถ้าเกิดไม่กินอันนี้คือไม่มีอะไรกินแล้วใช่ไหม
ใช่ อืมอร่อยนะ
อืม
อืมฝีมือตัวเอง <laughs> ปิ้ง <laughs> ปิ้ง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อืมอืมอืม ว้าว อาหารเช้าของเราก็มาแล้วนะคะ ตื่นพร้อม ตื่นมาพร้อมกับวิวแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้านี่เขามีบริการอาหารเสิร์ฟให้ที่ห้องพักด้วยนะคะ นี่เราสั่งไปน้ำส้มน่าทานมากเลย แล้วก็มีซีเรียลนะคะ มีผลไม้ มีสปาเกตตี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อข้าวต้ม กับ ข้าวต้มกับข้าวต้มแห้ง นี่น่าทานมาก เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะ ว้าว น่าทานมากเลยสิ ดูสิ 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 นี่ อ่า อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินกันนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้เลยด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย